ผีเหรอ คือมันเป็นยุวชนทหารที่ไล่กินคนครับ
シャム国に選択の余地はない。我々と共に任務を遂行する。
มีแต่คนแต่พวกที่ไม่ใช่คน
มึงอย่าไปตายเลย
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิวหนังช.พ.1สมรภูมิคืนชีพก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย ภาพยนตร์ไทยในปี 2024 ที่สร้างออกมาได้น่าสนใจไม่น้อยสำหรับช.พ.1สมรภูมิคืนชีพ ภาพยนตร์แนวสยองขวัญดราม่าซอมบี้ตีแผ่เรื่องราวความฝัน และการปกป้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งของเหล่าตัวละครในระหว่างสงครามพร้อมไอเดียใหม่ของซอมบี้ที่หากพวกเขายังมีสติและความรู้สึกนึกคิดเป็นของตนเองร้อยเรียงออกมาเป็นเนื้อหาอันแสนลึกซึ้งแต่กลับไม่ตราตรึงใจมากนัก เนื่องจากบาดแผลของบทยังไม่น่าจดจำเท่ากับแผลของซอมบี้เอาเสียเลยแต่องค์ประกอบโดยรวมอื่นๆ สมรภูมิคืนชีพ เล่าเรื่องราวในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อกองทัพญี่ปุ่นยกพลมายังจังหวัดชุมพรทำให้กองกำลังทหารและกลุ่มยุวชนทหารหน่วยช.พ.1ถูกเกณฑ์เป็นกองกำลังต่อต้านทหารญี่ปุ่นแต่การเผชิญหน้าในสมรภูมิรบครั้งนี้สิ่งที่พวกเขาต้องรับมือไม่ใช่เพียงอาวุธธรรมดาที่สามารถฆ่าชีวิตพวกเขาได้แต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ ภาพยนตร์แนวซอมบี้แต่ยังคงมีกลิ่นอายที่คุ้นเคยเพราะเนื้อหาในการถ่ายทอดแทบจะเป็นสิ่งที่เดาทางได้ค่อนข้างง่าย และปะติดปะต่อความคิดระหว่างรับชมได้เร็วกว่าในการดำเนินเรื่องโดยมีการวางปมสโลแกนของตัวละครในแง่ความรักและสิ่งที่ต้องการจะปกป้องเหมือนเป็นประโยคฝังในสมองที่ค่อนข้างตั้งใจใส่เข้ามาแบบตรงๆและค่อยๆลงรายละเอียดในฉากต่างๆเพื่อให้สัมผัสกับความรู้สึกของตัวละครและบทที่ต้องการจะสื่อมากขึ้น ฉากหลักของภาพยนตร์จะอยู่ในระหว่างช่วงสงครามมุ่งตรงเนื้อหาไปที่ตัวละครหลักเมฆนนกุลและหมอกอัดอวัตสองพี่น้องผู้ถูกสงครามบังคับให้สูญเสียความเป็นตัวเอง โดยพวกเขาจะต้องลงสู่สมรภูมิที่เหนือความคาดหมายเมื่อมีเชื้อไวรัสที่สามารถพรากร่างกายของมนุษย์ให้กลายเป็นซอมบี้นี่คือไอเดียใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจที่สุดของเรื่องเพราะหลังจากการกลายเป็นซอมบี้พวกเขาเหล่านี้ยังมีสติและความรู้สึกนึกคิดเป็นของตนเอง จากตัวละครค่อนข้างมีจำนวนเยอะจึงทำให้ความต่อเนื่องในการร้อยเรียงเนื้อหาเบาบาง และไม่ได้ให้ความรู้สึกร่วมไปกับบางฉากบางตอนเพราะมีการเล่าออกมาครึ่งครึ่งกลางกลางรายละเอียดปลีกย่อยที่บทพยายามยัดเยียดใส่เข้ามาจึงทำให้บทเกิดเป็นแผลสดเสียยิ่งกว่าแผลบนร่างกายของซอมบี้ยกตัวอย่างของเมฆนนกุลเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีเป้าหมายแต่ท้ายที่สุดมิติของเขาจางหายไปเลยแต่ถึงอย่างนั้นบทภาพยนตร์ยังคงมีแนวคิดที่ดีกล้าออกจากกรอบเดิมๆมีการเติมเชื้อไฟในเนื้อหาช่วงสงครามของการทำการทดลองการใช้อำนาจในทางมิชอบหรือแม้แต่ ความสัมพันธ์ของตัวละครหลักออกมาได้อย่างลึกซึ้ง โดยความโดดเด่นของภาพยนตร์ฝีมือการแสดงของทัพนักแสดงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ แต่ไม่ทำให้อรรถรสเจือจางลงไปเลยไม่ว่าจะเป็นนนกุลการกลายเป็นผู้ไม่มีอำนาจมันเกิดเป็นความแค้นในจิตใจเขาสามารถแสดงในแต่ละ part ออกมาได้เป็นอย่างดี และอาจอวัตพูดได้เต็มปากว่า เขาคือนักแสดงมากฝีมือจริง ๆ เพราะไม่ว่าจะสื่อสารผ่าน อารมณ์ใดเขาสามารถใช้แววตาการแสดงออกท่าทาง และน้ำเสียงได้อย่างเข้าใจในอารมณ์ของตัวละคร และทำให้เราน้ำตาคลอในหลายฉากรวมถึงนักแสดงอีกหลายท่านสร้างความน่าจดจำ โปรดักชันการสร้างค่อนข้างสร้างความสยดสยองในระหว่างการรับชมได้เต็มพิกัด ในด้านของการใช้เอฟเฟกต์และการจัดองค์ประกอบฉากเผยให้เห็นถึงความโหดในช่วงของสงคราม และการอาละวาดของซอมบี้ชิ้นส่วนของอวัยวะจากร่างกายเลือดความสดของแผลทำได้ถึงทุกสัดส่วนเลยจริงๆ บวกกับเสียงประกอบเร้าอารมณ์ในฉากต่างๆ เพิ่มมากขึ้นแบบทวีคูณชวนให้เราขนลุกขนพองเลยทีเดียว แม้ว่าการเรียบเรียงการตัดต่อของภาพยนตร์ จะมีบางจุดไม่ลื่นไหลไปตามเรื่องราวบ้างก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้รสชาติของภาพยนตร์ลดลงไปเลยหนึ่งภาพยนตร์ไทยแนวซอมบี้ที่มีการฉีกออกจากกรอบแนวคิดเดิมมาเติมไอเดียความแปลกใหม่ เข้ามาให้ซอมบี้มีสติ และความรู้สึกเป็นของตนเองบรรเลงเรื่องราวของความรักที่ต้องการจะปกป้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างลึกซึ้งจากหัวใจแม้ว่าในการดำเนินเนื้อหา จะไม่ได้ราบรื่น และเต็มไปด้วยรอยแผลในบทของภาพยนตร์ก็ตามแต่องค์รวมของนักแสดงที่ถ่ายทอดฝีมือออกมา พาให้เรารู้สึกร่วมมองไปกับตัวละครนั้นๆ ในบางช่วงบางตอนร่วมกับโปรดักชันการสร้างค่อนข้างทำถึงในทุกสัดส่วนจนชวนให้เพลินไปกับการรับชมสำหรับคะแนนผมจะให้ไว้ที่ 6.5 เต็ม 10 ก่อนจะจาก การไปผมก็ขอกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่วงนี้ด้วยนะครับ นั้นผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ